เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงต้นราชวงศ์ซ่งเหนือ ในฉากเปิดตัวจักรพรรดินีแห่งอาณาจักรสิ้นพระชนม์เนื่องจากวัยชรา และไม่มีใครพร้อมที่จะแทนที่เธอ เป็นผลที่ตามมาจักรพรรดิแห่งอาณาจักรเหลียวได้โจมตีราชวงศ์ซ่ง โดยไม่คำนึงถึงข้อตกลงสันติภาพที่พวกเขาได้ลงนามไว้ พวกเขาปล้นและสังหารพลเรือนผู้บริสุทธิ์อย่างโหดเหี้ยม ก่อให้เกิดความวุ่นวายอย่างสิ้นเชิง เมื่อได้เห็นโศกนาฏกรรมนี้ กลุ่มบุคคลที่นำโดยเฉียวเฟิงจากสำนักขอทานได้ออกมาช่วยเหลือจักรวรรดิซ่งเฟิงใช้การเคลื่อนไหวศิลปะการต่อสู้อันยอดเยี่ยมของเขา เพื่อโค่นล้มกองทัพเหลียวเพียงลำพัง ต่อมาเมื่อค้นพบการเปลี่ยนแปลงในอาณาจักรเหลียว เฟิงจึงตัดสินใจแจ้งข้อมูลนี้ต่อหัวหน้าสำนักของพวกเขา ในทางกลับกันเราได้รับการแนะนำให้รู้จักกับเจ้าชายที่ไร้เดียงสาจากอาณาจักรต้าหลี่ชื่อดวนยู ซึ่งบังเอิญมาพบกับวิหารแห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาได้เห็นการต่อสู้ด้วยดาบที่กำลังดำเนินอยู่ระหว่างผู้นำของสาขาตะวันออก และตะวันตกของสำนักดาบไร้ขีดจำกัด ผู้นำฝั่งตะวันออกชื่อจวอซี่มู และฝั่งตะวันตกชื่อซิน ชวงคิงในช่วงไม่กี่นาทีแรกของการต่อสู้ชวงคิงเข้าได้เปรียบ แต่คู่ต่อสู้ก็ซูนทำการเคลื่อนไหวที่ผิดพลาดทำให้สถานการณ์กลับตาลปัตรในพริบตา ผลที่ตามมาจวอซี่มูได้รับชัยชนะดวนยู ไม่เข้าใจการเคลื่อนไหว และพบว่าเหตุการณ์น่าขบขัน เมื่อเขาเริ่มหัวเราะจวอซี่มูก็โกรธเคืองและท้าทายเขาเพื่อการต่อสู้ อย่างไรก็ตามดวนยู ปฏิเสธทันที โดยอ้างว่าเขามีสิ่งที่ดีกว่าที่ต้องทำ ในขณะเดียวกันหญิงสาวชื่อจง ลิ่งเฝ้าดูสิ่งเหล่านี้จากบนดาดฟ้าและเพลิดเพลินกับปรากฏการณ์นี้ จนกระทั่งดวนยูถูกต่อยเมื่อถึงจุดนั้น เธอเข้าขวางและปล่อยตัวมินพิษของเธอทำให้จวอซี่มูอ่อนแรง และเป็นอัมพาตก่อนจากไปเธอแจ้งให้ลูกศิษย์ของจวอซี่มูทราบว่า สมุนไพรหายากสามารถต้านพิษได้ก่อนที่มันจะเข้าสู่หัวใจของเขา ที่อื่นเฟงมาถึงวัดเส้าหลิน และพบกับหัวหน้าของสำนักขอทาน แวงเจี้ยนทง ซึ่งกำลังสนทนากับเจ้าอาวาสชื่อเอ็กอวนชี เมื่อได้ข่าวอาณาจักรเหลียวหวัง และเจ้าอาวาสซวนซี ก็หารือถึงการดำเนินการป้องกันที่จำเป็น จะต้องดำเนินการและตัดสินใจแจ้งให้อาณาจักรต้าหลี่ทราบ หลังจากการประชุมเฟงเดินไปรอบๆห้องโถงใหญ่ของวัดเส้าหลิน และเป็นสักขีพยานชุดของการต่อสู้ที่ชายคนหนึ่ง ชื่อมูรองฟูได้รับชัยชนะต่อคู่ต่อสู้ของเขาทีละคน ด้วยความสนใจเฟงตัดสินใจทดสอบทักษะของเขากับมูรองฟู และกระโดดเข้าสู่สนามประลองไม่เหมือนผู้ท้าชิงคนก่อนก่อนเขาต่อสู้อย่างทรหด และใช้ทักษะที่น่าประทับใจ ซึ่งในที่สุดก็เป็นที่รู้จักในฐานะ 18 ฝ่ามือปราบมังกร เพื่อเอาชนะมูรองฟูทำให้ทุกคนประหลาดใจ ผลของการแข่งขันถูกส่งต่อไปยังแวงและแอปบอทคนอื่นๆ ซึ่งยกย่องทักษะพิเศษของเฟง จากนั้นวังก็แสดงเจตจำนงที่จะส่งต่อตำแหน่งหัวหน้าของเขาในสำนักขอทานไปยังเฟง เขาอ้างว่าเด็กชายตอนนี้มีค่าพอที่จะเป็นหัวหน้า เมื่อได้ยินสิ่งนี้ แอปบอทเอ็กอวนชี่ตกใจเล็กน้อย แต่เขาก็ตกลงสนับสนุนการตัดสินใจของหวังเช่นกัน หลังจากวันนั้น แอปบอทเอ็กอวนชี่พบว่าศิษย์รุ่นน้องชื่อเอ็กเชอร์ซูถูกเพื่อนรุ่นพี่รังแก ดูเหมือนว่าเอ็กเชอร์ซูผู้ซึ่งเป็นที่รู้จักในเรื่องนิสัยใจดีและไม่ชอบความขัดแย้ง มักตกเป็นเป้ากลั่นแกล้งของคนรอบข้าง หลังจากที่รุ่นพี่จัดการเขาเสร็จแอปบอทเอ็กอวนชี่ได้พูดคุยกับเอ็กเชอร์ซูเป็นการส่วนตัวและแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับ 18 Splitting Dragon Palm Technique กับเขาเขาอธิบายว่าแม้ว่าเทคนิคจะดูเรียบง่าย แต่การโจมตีแต่ละครั้งด้วยฝ่ามือจะมีระดับความแข็งแกร่งและพลังที่แตกต่างกัน นอกจากนี้เขาเน้นย้ำว่ามูรองฟูแพ้เฟง เพราะเขาล้มเหลวในการปรับตัวเข้ากับจุดแข็งที่ผันผวนภายในเทคนิค ที่อื่นดวนยูและจงลิ่งเดินเล่นในป่าและเพลิดเพลินไปกับมิตรภาพของกันและกัน พวกเขาแบ่งปันมุมมองที่แตกต่างกันในการบริการสาธารณะ ระหว่างทางพวกเขาพบกับสมาชิกของสำนักเสินหนงที่กำลังเตรียมยาพิษเพื่อเผชิญหน้ากับศัตรู สำนักดาบไร้ขีดจำกัด ดวนยู ซึ่งถูกชี้นำโดยความเชื่อทางพุทธศาสนาของเขา และเกลียดความรุนแรง พยายามแทรกแซงและหยุดการกระทำของพวกเขา เป็นผลให้ทั้งคู่ไปยังที่ตั้งของสำนักเสินหนง และพบกับผู้นำชื่อซิคองเอ็กอวนดวนยู แบ่งปันคำสอนของพระพุทธเจ้า และพยายามเกลี้ยกล่อมซิคองเอ็กอวนให้เลือกการให้อภัยมากกว่าการต่อสู้ อย่างไรก็ตามซิคองเอ็กอวนสงสัยว่าดวนยูและจงลิ่งมีแรงจูงใจที่ซ่อนเร้น และคิดว่าพวกเขาถูกส่งมาจากศัตรู เป็นผลให้เขาสั่งให้คนของเขาจับพวกเขาแต่ที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือ จงลิ่งใช้ทักษะการต่อสู้ของเธอ เพื่อป้องกันผู้โจมตีและในที่สุดก็ส่งตัวมินไปวางยาพิษพวกมันทั้งหมด ในอีกด้านหนึ่ง เฟงกำหนดแผนกลยุทธ์ในกรณีที่สำนักเหลียวทำการเคลื่อนไหวที่น่าสงสัย ด้วยเหตุนี้เขาจึงส่งคนไปที่ชายแดนสั่งให้ซ่อนตัว และรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการเพิ่มกำลังพลและการตั้งค่ายของกองกำลังเหลียว ในระหว่างการอภิปราย แวงเดินเข้ามาและไล่ทุกคนออกไป เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้คุยกับเฟงเป็นการส่วนตัวจากนั้น เขาก็เล่าถึงความกล้าหาญในอดีตของเฟง และความเต็มใจที่จะเสียสละตัวเองเพื่อเห็นแก่สำนักขอทาน เต็มไปด้วยความไว้วางใจและความมั่นใจ ในที่สุดแวงก็มอบให้เฟงดำรงตำแหน่งหัวหน้าทำให้เขาเป็นผู้นำรุ่นที่ 9 ของสำนัก ในฉากต่อไป เราจะเห็นดวนยูและจงลิ่งซึ่งตอนนี้ถูกซิคองเอ็กอวนจับตัวไปและคนของเขาขณะที่ตัวมินกัดทุกคนซิคองเอ็กอวนต้องการยาแก้พิษ แต่จงลิงอ้างว่ามีเพียงพ่อของเธอเท่านั้นที่มีวิธีรักษาพิษโดยไม่มีทางเลือกซิคองเอ็กอวนตัดสินใจอย่างยากลำบากที่จะเฉือนมือของตัวเองเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของพิษต่อไปหลังจากนี้เขาบังคับให้ดวนยูกินแท็บเล็ตเข้าไป ซึ่งเห็นได้ชัดว่าจะทำให้อวัยวะภายในของเขาแตกภายใน1 สัปดาห์ซิคองเอ็กอวนกล่าวเพิ่มเติมว่าเขาจะให้ยาแก้พิษของมันและปล่อยจงลิ่งเมื่อดวนยูกลับมาด้วยเท่านั้นกับพ่อของเธอเพื่อรักษาพวกเขาเมื่อได้ยินเช่นนี้ต้วนอยู่ที่หวาดกลัวตกลงที่จะทำภารกิจให้สำเร็จก่อนที่เขาจะจากไปจงลิ่งให้รองเท้าของเธอกับเขาหนึ่งคู่ให้เขานำไปมอบให้พ่อของเธอเพื่อพิสูจน์ความจริงใจของเขาเธอยังเตือนเขาว่าอย่าเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาเพราะอาจทำให้ชีวิตของเขาตกอยู่ในอันตราย แม้ว่าดวนยูจะยังคงงงงวยกับความเกลียดชังของพ่อของเธอที่มีต่อนิกายดวนเขาไม่ถามอะไรมาก เมื่อถึงเวลาแล้วเขาออกเดินทางข้ามภูเขาและลำธารภายใต้การกำบังของความมืดหลังจากเดินไปได้ระยะหนึ่งเขาก็สังเกตเห็นคู่รักคู่หนึ่งกำลังเข้าใกล้ทะเลสาบใกล้ๆเขาซ่อนตัวอยู่หลังหินก้อนใหญ่และแอบฟังการสนทนาของพวกเขามันถูกเปิดเผยว่าทั้งคู่ได้ทรยศต่อเจ้านายของตนและหนีออกจากอาณาจักรไปพวกเขากำลังสนทนาเกี่ยวกับข่าวลือเกี่ยวกับอดีตปรมาจารย์ซึ่งในขณะที่เดินในคืนเดือนหงายได้พบเห็นภาพเงาของดาบเต้นรำบนกำแพงหินการพบเห็นนี้ทำให้สมาชิกนิกายเข้าใจผิดและเชื่อว่าเขาเป็นอมตะเมื่อดวนยูได้ยินทั้งหมดนี้เขาส่งเสียงดังโดยไม่ได้ตั้งใจดึงความสนใจของคู่รักเป็นผลให้พวกเขาไล่ล่าเขา กระตุ้นให้ดวนยูพุ่งเข้าไปลึกเข้าไปในป่าไม่นานนักเขาก็มาถึงหน้าผาและตัดสินใจหาทางออกอื่นไม่ได้ที่จะกระโดดลงจากมันโชคดีที่เขาตกลงในถ้ำอย่างปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายใดๆต่อร่างกายเมื่อเดินเข้าไปในถ้ำดวนยูได้พบกับรูปปั้นนางฟ้าสีขาวที่ละเอียดอ่อนขึ้นจากหยกเขาพบว่ามันสวยงามมากจนเขาเรียกมันว่า นางฟ้าใต้พระบรมรูปเขาพบข้อความที่สั่งให้เขาแสดงท่า 1,000 ท่าบนฟูกแม้ว่างานนี้จะเป็นงานที่ยากมาก แต่ดวนยูก็ตัดสินใจที่จะทำมันต่อไปเขาโค้งคำนับด้วยความเคารพอย่างสูงสุดและเริ่มทำความเคารพ หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมง ขณะที่ดวนยูสรุปการแสดงความเคารพเขาก็เปิดถุงผ้าไหมที่ซ่อนอยู่ข้างในฟูกในนั้นเขาพบข้อความที่บอกให้เขาเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้และกำจัดสมาชิกทั้งหมดของนิกายแคฟรีเพื่อให้มิสเดตี้ได้พักผ่อนอย่างสงบในที่สุดสิ่งนี้ทำให้ดวนยูตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะเขาไม่ต้องการฆ่าใครก็ตามที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า อย่างไรก็ตามในที่สุด เขาก็ตัดสินใจทำตามคำสั่ง โดยไม่สามารถขัดคำสั่งของรูปปั้นหยกได้ ดวนยู จากนั้นสำรวจบริเวณโดยรอบและพบว่าถ้ำแห่งนี้เคยเป็นห้องสมุดลับ น่าเสียดายที่เขาพบว่าไม่มีหนังสือเหลืออยู่ทำให้เขาคิดว่านิกายแคฟรีได้หายไปแล้ว โดยข้อสันนิษฐานนี้อยู่ในใจเขาออกจากถ้ำและเดินทางต่อไปยังตำแหน่งของจงลิ่ง ในขณะเดียวกันที่อาณาจักรขอทานแวงรวบรวมสมาชิกทั้งหมด และประกาศเฟงในฐานะผู้นำคนใหม่ของนิกายการตัดสินใจเป็นไปตามความพึงพอใจของทุกคนที่เข้าร่วม รวมถึงผู้เฒ่าผู้แก่ในการเฉลิมฉลองโอกาสนี้ นิกายจัดงานรื่นเริงที่ซึ่งทุกคนได้ดื่มด่ำกับความเพลิดเพลิน สมาชิกที่อายุน้อยกว่าคว้าโอกาสที่จะทดสอบทักษะของพวกเขากับเฟงและเรียนรู้จากเขา ในขณะที่ผู้อาวุโสเฝ้าดูด้วยความชื่นชมความกล้าหาญของศิลปะการต่อสู้และบุคลิกอันสูงส่งของเขา ในทางกลับกันดวนยูเดินทางต่อไปผ่านป่าทึบ และหลังจากเดินเป็นเวลานานเขาพบต้นไม้ต้นหนึ่ง มีข้อความเตือนว่าบุคคลใดๆที่มีนามสกุลดวนที่เข้ามาในหุบเขานี้จะต้องพบกับความตายอย่างแน่นอน แต่ถึงกระนั้นดวนยูก็เข้าไปในหุบเขาอย่างกล้าหาญที่นั่นเขาได้รับการต้อนรับจากสาวใช้ ซึ่งนำทางเขาไปยังห้องโถงใหญ่ หลังจากนั้นไม่นานจักรพรรดินีแห่งหุบเขา กันเบาๆ เดินออกจากห้องโถงด้านในสวมรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ อย่างไรก็ตามรอยยิ้มของเธอก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อดวนยูเปิดเผยชื่อจริงโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเธอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเขา เขาเล่าว่าเขามาจากจังหวัดหลินอันทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซี และอาศัยอยู่ในต้าหลี่มา3 ปีแล้ว หลังจากได้ยินรายละเอียดเหล่านี้ กันเบาๆ ก็เปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็ว และแสดงความกังวลต่อลูกสาวของเธอ ในการตอบสนองดวนยู ยื่นรองเท้าของจงลิ่งให้กับเธอยิ่งทำให้เธอทุกข์ใจมากขึ้นไปอีก ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันเสียงที่ดัง และน่ากลัวก็ดังออกมาจากใครบางคนนอกประตูทำให้กันเบาๆกลัว ในขณะที่ดวนยูยังคงไม่แน่ใจเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะมาถึงเขา